นะครับเราจบกันที่ท่าพนมมือทางด้านหน้าเมื่อ สักครู่นี้ใช่ไหมครับต่อไปครับตะแคงนิ้วโป้งไปฝั่งขวา วาดแขนขวาด้านหลังหายใจเข้า ยืดให้ตึงนะครับหงายมือด้านหน้างอแขนด้านหลัง ผลักฝ่ามือพร้อมกับย่อหัวเข่าลง ย่อหัวเข่าลงเช็คความรู้สึกที่ฝ่ามือวูบวาบวูบวาบสบายๆหายใจเข้าวาดแขนทางฝั่งซ้ายพร้อมกับยืดตัวขึ้นมาครับ ยืดแขนยืดขาให้ตึงครับหงายมือด้านหน้างอแขนด้านหลังผลักฝ่ามือย่อหัวเข่าพร้อมกับหายใจออก ยืนหยัดดัดแขนนะครับหายใจเข้า หงายมือด้านหน้างอแขนด้านหลังนะฮะผลักฝ่ามือย่อหัวเข่าลงช้าๆ หายใจเข้าวาดแขนทางฝั่งซ้ายยืดแขนตึง หงายมือด้านหน้างอแขนทางด้านหลังนะครับผลักฝ่ามือย่อเข่าลงช้าๆนะอย่าลืมเช็คความรู้สึกนะครับหายใจเข้า หงายมือด้านหน้างอแขนด้านหลังผลักฝ่ามือย่อเข่าลงช้าๆ หายใจเข้าวาดแขนยืดตัวขึ้น เราไม่ต้องหงายมือด้านหน้านะครับผลักฝ่ามือวางคู่กัน ก็เป็นท่าจบนะครับ